เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราเปลี่ยนยางรถยนต์ทุกครั้งช่างจะติดเหล็กแบบนี้ที่ล้อติดไปเพื่ออะไรติดทำไมคลิปนี้มีคำตอบครับโดยปกติแล้วครับยางรถยนต์กับล้อจะมีความสมดุลที่ไม่เท่ากันมีจุดที่หนักและจุดที่เบาต่างกันทำให้ครับเวลาเราขับรถด้วยความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเกิดอาการสั่นขึ้นที่พวงมาลัยครับ และนี่ครับคือหน้าที่ของตะกั่วครับ ช่างจะนำล้อขึ้นถ่วงเพื่อหาว่าตำแหน่งตรงไหนของล้อนั้นที่ยังไม่ balance ช่างก็จะนำตะกั่วตัวนี้แปะไปที่ล้อครับเพื่อทำให้เกิดความสมดุลเวลาขับครับการถ่วงล้อครับไม่ได้แค่ช่วยแก้ปัญหาพวงมาลัยสั่นแต่ยังช่วยลดปัญหาที่เกิดจากความผิดปกติเกี่ยวกับยางเช่นยางสึกเป็นบ้างหรือยางสึกไม่เท่ากันมากกว่านั้นครับการถ่วงล้อยังช่วยยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นยืดอายุของลูกปืนยืดอายุของโช้คอัพหรือช่วงล่างไม่ให้พังเร็วกว่ากำหนดครับค่าบริการถ่วงล้อครับเพียงแค่ล้อละหนึ่งร้อยบาทสี่ล้อก็แค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับแต่ถ้าไม่อยากเสียเงินค่าถ่วงล้อครับมาเปลี่ยนยางที่เราครับฟรีตั้งศูนย์ฟรีติดตั้งฟรีถ่วงล้อและให้หลังการขายครับฟรีสลับยางถ่วงล้อให้อีกห้าครั้งมูลค่า สองพัน บาทครับเช็คครบจบทุกปัญหาที่วัชรพลออโต้ครับ